อันนี้เป็นบรรยากาศของน้ำแม่เงานะครับ ที่มันกำลังขึ้นนะครับผม ของปีนี้นะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำขึ้นถึงนี้เลย ถึงข้างบนนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะครับ ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วทีนี้คือก็โค่นเลยนะฮะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ คราวที่แล้วเนี่ย โอ้โห ขึ้นสูงมากเลย เกือบถึงบ้านของชาวบ้านนะครับผม ตรงนี้ วันนี้น้ำลดลงละนะครับ ปริมาณมวลน้ำนะครับ ยังมีปริมาณสูงอยู่นะครับ อันตรายมาก ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่อยู่ลุ่มแม่น้ำเงานะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ